กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกับผมกับ Moonlight Blade Mobile นะครับวันนี้นะครับอยู่กับคำถามที่มี inbox มาค่อนข้างเยอะนะครับช่วงแบบหยุดปีใหม่นะครับหลายคนไม่ได้เที่ยวนะครับนั่งทำตัวนะฮะคำถามนั้นคือคำถามอะไรนะครับกดเมนูเข้าไปนะครับกดวิทยายุทธกดพลังภายในกดคัมภีร์รองนะครับ ตอนนี้นะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะปลดหนังสือพวกนี้นะครับเป็นแบบ max level แปดกันหมดแล้วนะครับแล้วมันก็จะมีคำถามคาใจมาครับไอพี่ผมควรใช้หนังสืออะไรดีนะครับคือต้องบอกแบบนี้นะ บางคนเนี่ยสับสนนะครับเรื่อง stat ตรงนี้นะครับกับไอ้พวก stat ส่วนลดโบนัส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกแบบนี้ก่อนนะ อันเนี้ยพี่ไม่ได้ test เองนะครับแต่เป็นข้อมูลจากพวกเพจที่เป็นของภาษาจีนให้เจ๊โบช่วยแปลให้นะครับแล้วก็เป็นเพจของ Reddit ที่มีบางคนเขาไป test มานะครับเราก็เอาข้อมูลนั้นมานะครับ ข้อมูลมันบอกว่าไงบ้างเนี่ยฮะมันบอกว่าไอ้ stat พวกเนี้ยนะที่มันเขียนว่าแบบอย่างเช่นปีกลบเมื่อโจมตีผู้เล่นตึกๆจะฟื้นท่าไม้ตายเพิ่ม damage ไม่ได้สามสิบก็แล้วแต่นะครับพวกเนี้ยจะไม่ถูกผลของโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ เจ็ดสิบ อะไรพวกนี้ส่งผลนะครับมันเป็น stat buff ที่ buff ขึ้นมาให้คุณเลยนะครับนี่คือหลักๆเลยขอแค่คุณใส่นะครับแต่ส่วนที่มันโดนลด stat ลงนะครับจะเป็นพวก status พวกนี้นะครับอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับเวลากดตรวจสอบปุ๊บมันจะโดนลดเห็นป่ะลด เจ็ดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเหลือเท่านี้นี่นี่นี่อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยนะที่คุณต้องเลือกก่อนเลยคือคุณจะเล่นสายอะไรนะครับถ้าคุณเล่นสายป้องกันนะครับแน่นอนนะครับจิตกายานะครับนิพพานนะครับวสันต์อ้อยอิงนะครับและอีกอันนึงเนี่ยแล้วแต่ว่าคุณจะใช้ว่าจะใส่เป็นอะไรจะเป็นกองลบเหินเมคาอะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นทลายนภาแบบเวลาตีบงตีบอสในบ้านอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมฮะอันนี้คือสาย def ครับมันง่ายครับตัวเลือกมันไม่ค่อยมีนะฮะ แต่คราวนี้พอคุณมาเป็นสายโจมตีครับ ชีวิตมันจะยากนิดนึงตรงที่คุณจะมีกองลบเหินเมคาทลายนภาและธงลบนะครับคำถามคือใส่อะไรดีนะครับ บอกแบบนี้ก่อนนะเอาแค่ stat เอาแค่แบบ skill ตรงนี้ก่อนก่อนจะไป stat นะครับ skill ตรงนี้ก่อนนะสมมุตินะถ้าคุณต้องการที่แบบ อะไรก็ตามนะอันนี้เขาเขียนเป็นสูตรสำเร็จมาให้เลยนะถ้าคุณต้องการอะไรก็ตามที่แบบจบได้ภายในหนึ่งนาทียกตัวอย่างเช่นนะกดเมนูเข้าไปคุณกดที่ท้าทายนะครับคนกดที่เรือนเทปอนะอย่างอันเนี้ยถ้าต้องการอะไรที่แบบเร็วๆจบทุกอย่างภายในหนึ่งนาทีเหมือนว่าคุณกด ulti จบปุ๊บแล้ว ulti รีขึ้นมาให้คุณใช้ไม่ทันอ่ะนะครับเขาแนะนำให้คุณใส่เป็นพวก skill ของ ulti damage ครับเพราะฉะนั้นให้ใส่ไอ้พวก ธงลบอันเนี้ยนะครับใส่ปีกลบเนี้ยอันนี้เขียนธงลบนี่เขียนปีกลบนะครับแล้วแต่นะฮะใส่อันเนี้ยนะครับ จะมีผลมากกว่าเพิ่ม พี วี อี damage ร้อยหน่วยนะครับณ patch ปัจจุบันนะณ patch ปัจจุบันนะครับเพราะ patch ที่ผ่านมาที่พี่บอกไปว่าใส่ทลายนภามันดีกว่าแน่นอนครับเพราะว่า damage เรายังไม่เยอะนะครับแต่อย่างเงี้ยร้อยหน่วยคือมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น patch เนี้ย คุณใส่แบบธงลบเข้าไปแบบเนี้ยรีด damage ได้ดีกว่านะ ย้ำนะ condition ของเขาคือคุณต้องกดแล้วจบภายในนาทีเดียวแล้วมันรีไม่ทันนะครับ ulti รีไม่ทันนะครับ ใช้อันเนี้ยดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหลักเลือกเลยนะ ระหว่างธงลบกับทลายนภานะครับ คราวนี้กองลบกับเผินเมคาใส่ไปครับ ใส่ไปเลยครับ มันเพิ่ม damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเขาก็ยังแนะนำให้ใส่อยู่ ยกเว้นคุณจะมีหนังสือทองนะครับ ซึ่งเป็นเลเวลแปดสิบสี่ ซึ่งเดี๋ยวแปดสิบสี่มา เราว่ากันอีกที แต่กว่าจะได้ใช้ตรงนั้นนะครับ อีกนาน เพราะว่ามันต้องเลเวลห้า มันถึงจะดีกว่าพวกหนังสือม่วงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการนะฮะ หลักการในการเลือกนะครับ คราวนี้มาดูหัวข้อสำคัญครับ หนังสือพวกนี้พอคุณเลือกได้แล้ว คุณจะใส่หนังสืออะไรอยู่ที่ลำดับตรงไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับคำถามคือลำดับตรงนี้ทำไมมีความสำคัญขนาดนั้นวะพี่นะฮะ กดที่กองลบให้ดูนะครับ กดที่ status เข้าไป สังเกตนะ cri Dex Con สี่ stat Vit Echo เอส พี อาร์ ถูกปะลองกดที่ทลายนภานะอ่ะหรือกดธงลบก็ได้อ่ะกดตรวจสอบ เห็นปะ Dex Con Attack Echo เอส พี อาร์ cri Vit อะไรก็แล้วแต่นะครับ กดให้ดูอีกทีนึงปุ๊บนี่นะครับ เห็นปะอันเนี้ย Echo มันน้อยถูกปะแต่อย่างอันเนี้ยอ่ะดูตรงนี้นะปุ๊บ Echo สองเจ็ดห้า stat หนังสือแต่ละเล่มมันจะไม่เหมือนกันนะครับ stat จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณต้องการ stat อะไรก็แล้วแต่การเรียงลำดับหนังสือค่อนข้างมีความสำคัญมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการแบบ Echo แรงๆเลยนะ ยังไงปีกลบคุณต้องใส่ไว้ที่เล่มนี้ครับ หรือจะเป็นตำแหน่งที่ สาม ก็ได้ครับ คุณต้องการ Echo นะครับ คุณไม่ควรเอาจิตกายาลงมาสลับตรงนี้ ถึงแม้ว่าจิตกายาเนี่ยมันจะไม่มี Echo ก็ตามนะครับ แต่ว่า stat อะไรต่างๆที่มันบวกเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้ว CP มันหายค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ควรทำนะครับ เราจะคุยแค่หนังสือม่วงตรงนี้ก่อน เดี๋ยวทองเราค่อยว่ากันอีกทีอย่างที่บอกไปนะครับ คราวนี้ปัญหาคืออย่างนี้ครับ ปัญหามันคือที่ว่า stat พวกนี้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 มันไม่เหมือนกันครับ แล้วอย่างบวกสี่ stat หลักเนี่ยที่มันบวกพวก Con บวกพวก เอส พี อาร์ อะไรพวกนี้นะครับ มันส่งผลแยกของมันอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นปัญหาตรงนี้ว่าพี่แล้วสรุปเลย ผมต้องใส่แบบไหนนี่ครับ ตัวเลขมันเยอะพี่แบบแม่งไม่รู้จะใส่ยังไง mix แบบไหนให้ดี mix แบบไหนให้แจ่มนะครับ เอาแบบนี้สั้นๆเลยง่ายๆ จบๆไปนะครับ พี่ทำ Excel ไว้แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เอา skill ทั้งหมด เอา stat ทั้งหมดเข้ามาใส่ว่าแต่ละอันมีอะไรอันไหนไม่มีอะไรยังไงบ้างนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อย่างเช่นกองลบมี cri มี Dex มี Con สี่ stat หลักคือ Vit Dex เอส พี อาร์ Con อันนี้คิดแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะไปส่งผลออกมาตอน final ที่พี่คำนวณออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น stat ที่หนังสือนั้นมีมาให้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ดูที่บรรทัดนี้ได้เลยครับ ดูที่บรรทัดนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ได้เลยครับ นี่คือ stat ตอนจบ cal ทุกอย่างมาให้หมดแล้วนะครับ อย่างอันเนี้ยนะ ถ้าสมมุตินะ พี่อะเล่นสายที่เป็นสายเวทครับ พี่ต้องการ Echo ครับ หนังสือที่พี่ต้องใส่นะ ขึ้นเป็นเบอร์แรกเลยนะ เห็นปะกองลบนะครับ จากนั้นค่อยใส่เป็นเหินกับใส่เป็นทลายนะครับคำถามคือพี่แล้ว แล้วผมควรใส่อะไรนะฮะ เนี่ยครับ คุณเลือก stat ที่คุณต้องการใส่ได้เลยครับ แต่อย่างเนี้ยถ้าพี่แบบต้องการค่าที่เป็นแบบ Echo จริงๆนะ เล่มแรกที่พี่จะใส่เลยนะ คือธงลบครับ พี่ใส่ธงลบเลย เพราะมันได้ Echo สามร้อยห้าสิบสี่ ครับ จากนั้นพี่ใส่ตามมาด้วยกองลบครับ นะครับ แล้วหลังจากนั้นพี่ก็จะใส่เป็นทลายนภานะครับ หรือเหินอันเนี้ยแล้วแต่อ่ะให้ดูก็ได้อ่ะถ้าไม่ใช้นภาก็เป็นเหินอ่ะถูกบ้าทลายเราไม่ใช้นะครับฉะนั้นอย่างที่พี่บอกแล้วหนังสือเนี่ยถ้าพี่เอาธงลบพี่จะเอาทลายนภาออก เพราะ ถ้าพี่ต้องการแค่แบบเล่นระยะสั้นๆ พี่ก็ใช้ธงลบแรงกว่าอย่างที่พี่บอกไปตอนแรกถูกปะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือคุณต้องตัดสินใจเองเลยครับว่าคุณเล่นสายไหนแบบไหนอะไรยังไงครับ แล้วคุณก็เลือกใส่เข้าไปนี่ครับ อันนี้เอาไปใช้คำนวณได้เลยนะ แต่สมมุติว่าถ้าใครเป็นพวกแบบสายที่ไม่ใช่ Echo หรืออะไรแบบเนี้ย คุณลองสลับดูนะครับ ลองสลับดูครับ เพราะว่าเข้าใจว่า Echo กับคีเนี่ยมันแคลไม่เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นสายที่ใช้คีอ่ะ ค่าคีมันจะขึ้นจาก stat DEX มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นลองไปสลับดูแล้วกันครับ แต่หลักการคำนวณคือแบบนี้ คุณต้องหา stat หลัก main ออกมาก่อน แปลงเป็นตัวเลขออกมาครับ เราใช้ แต่ถ้าใครเล่นสายเวท เอาตารางนี้ไปใช้ได้เลยครับ คุณต้องการค่าไหน คุณเอาอันนั้นไปเลือกใช้ได้เลยครับ อย่างถ้าคุณแบบเป็นสายอึดจริงๆได้ เอช พี นะ แน่นอนครับ คุณต้องเอานิพพานขึ้น นิพพานขึ้นแน่นอนตามมาด้วยวสันต์ครับ เพราะมันได้เลือดครับ แล้วอันปะเนี่ย double def เนี่ยมันเท่ากันครับ พวกแบบลดค่าคีลดค่า Echo มันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือไปเลือกจิ้มเอาว่าคุณอยากได้อะไรนะครับ แล้วก็เลือกใส่เข้าไปให้ถูกต้อง แต่อย่างเงี้ยสมมุตินะ ถ้าพี่เป็นเล่น heal นะ สิ่งที่พี่จะเลือกใส่นะ พี่จะเอาวสันต์นำครับ เพราะวสันต์มันมี Echo แล้วพี่ heal มันมีโอกาส heal ติด Echo นะครับ อย่างนิพพานอย่างเงี้ย Echo มันน้อยนะครับ ในขณะที่ เอช พี เท่ากัน เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเอานิพพานเนี่ยไปอยู่หลังวสันต์เอาวสันต์ขึ้นมาก่อน แค่นี้เลยครับหลักการใช้นะฮะ เพราะฉะนั้นลองไปใช้กันดูแล้วกันครับว่ามัน จะใช้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วถ้าใครเขียน Excel เป็นก็ลองเขียน Excel แบบเนี้ยอย่างเงี้ยพี่เขียนลองสลับตัวเลขให้ดูได้หมดแล้ว พี่ลองสลับ test อะไรของพี่เองหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น combination ที่ดีที่สุดเลยนะสำหรับใครที่เป็นสายโจมตีและเป็นเวทนะครับ สิ่งที่คุณต้องใช้นะ เอาธงลบขึ้นนะครับ ตามด้วยกองลบและตามด้วยเหินเมคาครับ อันนี้เป็นเล่มที่หนึ่ง อันนี้เป็นเล่มที่สองนะฮะ อันนี้เป็นเล่มที่สาม และอันนี้เป็นเล่มที่สี่นะครับ ใส่แบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวหนังสือทองมา ถ้ามันปลดออกมาแล้วปลดล็อกเลเวลกันได้สูงๆแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะฮะ ก็ขอให้ใส่ให้ถูกต้องทุกคนนะครับ จะได้มี stat ที่มันดูดีขึ้น แล้วก็เอาไปลงดันลงนู่นลงนี่ Echo หลุดกันเยอะขึ้น หรือ damage เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ คืออย่าไปแบบตกหลุมกับการที่ เปลี่ยนเล่มไหน CP ก็เท่ากันนะครับ ไม่ใช่นะฮะ CP เท่ากันแต่ stat ที่คุณได้มันไม่เหมือนกัน มันส่งผลต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นลองปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับ ฉะนั้นคลิปนี้หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ